สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ The People Show ครับวันนี้วันเสาร์ที่ 4 กันยายน 2564 นะครับ
อืม
ต้นเดือนกันยายนเดือนใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราเจอกันทุกวันเสาร์แบบนี้7โมงจนถึง8โมงรายการสดๆนะครับผ่านช่อง 5
ครับผม ใช่ฮะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยเราก็จะมีช่วงของอาจารย์คาถาชินบัญชรนะฮะแกก็จะมาพยากรณ์ตลอดทั้งเดือนเลย
ครับ อืม
นะฮะว่าคนที่เกิดราศีไหนนะฮะจะโชคดีบ้าง
อืม
ในเดือนกันยายนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงท้ายรายการก็ติดตามเรื่องนี้กันสำหรับใครที่ชื่นชอบตรงนี้นะครับแต่ว่าช่วงแรกครับท่านผู้ชมฮะก็อยากจะพูดถึงการปรับมาตรการนะฮะ
ครับ
หลายๆข่าวเนี่ยอาจจะพูดว่าเป็นการคลายล็อกหรือว่าผ่อนคลายนะฮะแต่จริงๆสบคเนี่ยแกก็บอกว่าอยากจะให้ใช้คำว่าปรับมาตรการเพราะว่าแน่นอนมันส่งผลถึงจิตวิทยานะฮะ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าพอบอกคลายล็อกแล้วด้วยความที่เราอยู่แบบล็อกดาวน์กันมาหลายเดือนเนี่ยพอบอกคลายล็อกปุ๊บโอ้โหบางทีการ์ดอาจจะเริ่มตก
ใช่
ใช่ไหมฮะก็อาจจะใช้คำว่าปรับมาตรการนะครับร้านอาหารก็เข้าไปนั่งทานที่ร้านได้แล้ว
ครับ
แต่คุณเอกเชื่อไหมบางร้านเนี่ยเขายังเป็นห่วงลูกค้า
อืม
แล้วก็ห่วงพนักงานของเขาเขายังไม่ให้เข้าไปนั่งทานในร้านนะ
ครับ ใช่โดยเฉพาะบางร้านที่พนักงานของเขาเนี่ยยังฉีดวัคซีนไม่ครบทุกคน
ใช่
นะครับก็ยังจะปิดอยู่ก่อน
ใช่ก็คือเปิดแบบ take away เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ให้เข้าไปนั่งทานในร้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะขายแบบ
อ่า
Delivery ไรเดอร์ก็จะมารับหน้าร้านกันเยอะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงไรเดอร์แหมช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาพี่ๆเขามีบทบาทสำคัญเยอะเลยนะคุณเอกนะ
อ่าใช่ ใช่ครับพวกเราก็ใช้บริการเยอะเหมือนกันกับไรเดอร์
โอ้ใช้เยอะมากเลย คือถ้าไม่มีพี่ไรเดอร์เนี่ยเรียกว่าร้านอาหารก็แย่
อืม
นะฮะคนที่อยู่แต่บ้านล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะ
เขาจะกินยังไงอ่ะ
บางทีมันก็ห่อเหี่ยวเนาะ
ไอจะโอ้โหทำอาหารกินเองทุกมื้อ
เบื่อแย่เลยนะฮะ
ฝีมือก็ไม่เข้าขั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีคลิปที่อยู่ในสื่อโซเชียลนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับพี่ๆไรเดอร์เนี่ยนะฮะแล้วก็คนแชร์กันเยอะเอามาให้ดูกันนะครับท่านผู้ชมฮะไปดูคลิปแรกก่อน
<laughs> ครับ อืม
เป็นคลิปที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาลืมให้อาหารสุนัขครับ
อ๋อ
เลยกดสั่งอาหารกับพี่ไรเดอร์แล้วก็ฝากข้อความเข้าไป นะฮะบอกว่า
ให้ช่วยให้อาหารน่ะเหรอ
ถูกต้องช่วยให้อาหารหมาหน่อยหมาอยู่ที่บ้านนี้บ้านนี้ไปส่งหน่อย
โถเอ็นดู
แล้วพี่แกไปแล้วแบบแกใส่ใจมากๆดูฮะ
อืม
เอาข้าวมาจากกล่องกลัวมันร้อนเกินพัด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 
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมฮะแล้วขยำข้าวด้วยนะ
เออดูดิ เออน่ารักอ่ะคือละเอียดมากอ่ะกลัวว่าเจ้าน้องหมามันจะแบบ
ดูสิฮะ คือ
กินแบบได้ไม่อร่อย
หนึ่งอ่ะต้องคลุกให้ก่อนสองกลัวร้อนก็พัดก่อนนะฮะยื่นกล่องแรกให้หมาเขากิน
อืม อืม อืม
นะฮะโอ้โหหมาเขากินใหญ่เลยตอนแรกก็เห่านะ
คนแปลกหน้าไง
เออแต่ตอนหลังโอ้โหมีข้าวมาหากระติกเลยนะฮะกล่องแรกหมด
เออนะ มีกล่องอื่นด้วยเหรอกล่องสองด้วยเหรอ
กล่องสองไป
โอ
กลัวหิว้น้ำเอาน้ำมาให้กินด้วย
ย นี่มีการพูดคุยกันด้วยป่ะเนี่ย มาลูกเอ้ย
โอ้โห
มากินข้าวเร็วไม่รู้ชื่อหรอกนะแต่ว่าเรียกไปก่อน
นะฮะดูสิฮะ โอ้โหดูความใส่ใจของพี่ไรเดอร์คนนี้
โอ้โหน่ารักมาก
นะ นี่เห็นไหม
ไม่รู้บ้านพี่เขามีน้องหมาด้วยหรือเปล่าไงเขาก็อาจจะ
น่าจะนะหมาชื่อ iPhone
อ๋อน้องไอโฟนอ๋อ
คือ คนที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของหมาเนี่ยเขาคาดหวังแค่ว่าอาจจะแบบมาถึงเปิดข้าวนะฮะใส่กล่องแล้วก็โยนเข้าไป
อืม อืม ก็แค่นั้น
แล้วให้หมามันกินใช่ไหมแต่อันนี้พี่แกนี่ทั้งคลุกทั้งพัดทั้งขยำแล้วแบบมีคลุกแล้วก็พัดต่อด้วยนะกลัวมันจะแบบหายร้อนไม่ทั่วไง
ครับ เนอะ น่ารักมาก
นะฮะโอ้โหจนสุดท้ายเนี่ยฮะเสร็จสิ้นภารกิจถึงจะขับไปครับ
นะครับ
โอ้โหน่าชื่นชมมากๆเลยอ่ะ
น่าชื่นชมนะครับเวลาเห็นคลิปแบบนี้แล้วน่ารักนะครับคนเราต้องช่วยกันในยามที่แบบเดือดร้อนหรือมีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับ
อืม ครับ อืม
อ่ะยังไม่จบยังมีคลิปของไรเดอร์นะครับมาให้ได้ชมกันต่อภาพต่อไปบรรยากาศคลิปต่อไปเป็นบรรยากาศของความเสียวไส้
ครับ อืม
ตื่นเต้น
เนี่ยแหละฮะ
เวลาไรเดอร์เขาจะไปส่งอาหารเขาต้องนี่โอ้โหคุณดูดิต้องขี่จักรยานยนต์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนมันก็ต้องเรียกว่ามันต้องไปอ่ะ
โอ้โห
งานนี้ยังไงต้องไปให้ถึงแล้วคุณดูเส้นทางมันเป็นสะพานแบบแคบๆสองข้างทางนี้มันก็จะเป็นเนี่ยเป็น
โอ้โห
น้ำนะครับเป็นป่า
โอ้โหเป็นป่าหญ้าเนาะ
หญ้าแบบนี้นะครับเรียกว่าตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจมากเลยนะครับ
โอ้โหดูสิ นี่คือจะไปส่งใช่ไหม
นี่จะไปส่งอันนี้จะไปส่งของ
อ๋อไปส่งของ
ไปส่งของนะครับคืออย่างที่บอกครับยุคนี้สมัยนี้ไรเดอร์ที่ทำงานเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหน จะยากลำบากแค่ไหน
โอ้โหโอ้โห
มันจะแคบอย่างไรฉันก็ต้องไปให้ถึง
ก็ต้องไป อื้อหื
<laughs> นะ
อ
เก่งไหม
เก่งมาก
เก่งมากนะครับเป็นเรานี่เราคิดโอ้โหมันจะเป็นยังไงคืออันนี้แคบมากอ่ะกว้างกว่านี้นิดนึงเราก็
แค่มาก
ต่อให้กว้างกว่านี้หน่อยอ่ะเราก็ยังไม่กล้าเลยอ่ะใช่ไหม
เออ
นะยังไม่หมดคุณ
มีอีก
เมื่อกี้นี้เส้นทางแบบเสียวไส้แล้วใช่ไหม
แคบมาก
แคบมาต่อไปเป็นเส้นทางที่โรยไปด้วยแอ่งน้ำ
ไหนขอดู
<laughs> ไม่ใช่กลีบกุหลาบนะครับเป็นไรเดอร์
นี่ก็จะไปส่งอาหารเหรอ
จะไปส่งอาหารคุณดู คุณคิดว่าจะมีบ้านอยู่ข้างในนะไหมอ่ะ
เฮ้ย ผมว่าผิดทางถ้าผมเป็นพี่ไรเดอร์นะผมว่า
แต่เดี๋ยวคุณดู
ไม่ใช่แน่
เขาปักหมุดอ่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงนะ
ๆอ๋อเอ้ยแต่หมุนเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว
เห็นยังออกไปแล้วใช่ไหม
ก็คือตรงไปก็จะถึงเลย
ตรงไปถึงเลยแต่ว่ามันเป็นทางที่ขรุขระแล้วก็มีน้ำท่วมขังแบบนี้
โอ้โห คงแบบฝนตกเนาะ
ฝนตก
ใช่ไหม
แต่ว่าอย่างที่บอกครับไม่ว่าอย่างไรลูกค้าคือพระเจ้าลูกค้าคือผู้ที่ ต้อง ต้องใส่ใจอ่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอย่างไรไรเดอร์ของเราสามารถที่จะ
โอ้โห
ให้บริการคุณได้ในทุกเส้นทางจ้ะ
แม่ชื่นชมชื่นชมนะฮะ
<laughs> น่ารักมาก
นี่ขนาดแบบทางที่ไม่คิดว่ามองเข้าไปสุดลูกหูลูกตาก็ไม่เห็นบ้านอ่ะ
คุณคิดดูถ้าคุณเป็นไรเดอร์เนี่ยเห็นป่ะคือไปถึงแล้วคงแบบ
เออเอิม
งั้นหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปซะหน่อยดีกว่า
นะ คือสิ่งแรกที่ต้องทำผมว่าพี่เขาคงต้องเช็คแล้วล่ะพี่ครับใช่ทางนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ไทยต้องโทรก่อนนะ
ใช่ไหมเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันดูแล้วไม่น่าจะมีบ้านคนอยู่ข้างในอ่ะ
<laughs> นะก็อย่างที่บอกนะครับช่วงเวลาแบบนี้ไรเดอร์นะครับพี่ๆไรเดอร์ทุกคนก็ควรจะ
อืม
ทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับนะ
ใช่ครับ อืม